4. อาคารพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานทดแทนประเภทหมุนเวียนที่ใช้แล้วเกิดขึ้นใหม่ได้ตามธรรมชาติ เป็นพลังงานที่สะอาด ปราศจากมลพิษ และเป็นพลังงานที่มีศักยภาพสูงในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สามารถจำแนกออกเป็น2รูปแบบ คือ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตความร้อน เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า กระบวนการของเซลล์แสงอาทิตย์ คือการผลิตไฟฟ้าจากแสงผ่านสารกึ่งตัวนำ โดยสารกึ่งตัวนำที่ใช้กันมากที่สุดในเซลล์แสงอาทิตย์ คือซิลิคอน เซลล์แสงอาทิตย์ทุกชิ้นมีสารกึ่งตัวนำดังกล่าว2ชั้น ชั้นหนึ่งถูกชาร์จที่ขั้วบวก อีกชั้นหนึ่งถูกชาร์จที่ขั้วลบ เมื่อแสงส่องมายังสารกึ่งตัวนำ สนามไฟฟ้าที่แล่นผ่านส่วนที่2ชั้นนี้ตัดกัน ทำให้ไฟฟ้าลื่นไหล ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าสลับ ยิ่งแสงส่องแรงมากเท่าใด ไฟฟ้าก็ลื่นไหลมากขึ้นเท่านั้น ระบบผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์ แบ่งออกเป็น3ระบบคือ เซลล์แสงอาทิตย์แบบอิสระ PV Standalone System เป็นระบบผลิตไฟฟ้าที่ได้รับการออกแบบสำหรับใช้งานในพื้นที่ชนบทที่ไม่มีระบบสายส่งไฟฟ้า เซลล์แสงอาทิตย์แบบต่อกันระบบจำหน่าย PV Grid Connected System เป็นระบบผลิตไฟฟ้าที่ถูกออกแบบสำหรับผลิตไฟฟ้า ผ่านอุปกรณ์เปลี่ยนระบบไฟฟ้ากระแสตรง เป็นไฟฟ้ากระแสสลับเข้าสู่ระบบสายส่งไฟฟ้าโดยตรง เซลล์แสงอาทิตย์แบบผสมผสาน PV Hybrid System เป็นระบบผลิตไฟฟ้า ที่ถูกออกแบบสำหรับทำงานร่วมกับอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าอื่นๆ เช่น ระบบเซลล์แสงอาทิตย์กับพลังงานลม และเครื่องยนต์ดีเซล เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตความร้อน ได้แก่ การผลิตน้ำร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ และการอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ การทำความร้อนจากแสงอาทิตย์ ใช้ความร้อนจากดวงอาทิตย์โดยตรง ตัวสะสมความร้อนจากแสงอาทิตย์บนหลังคาของคุณ สามารถผลิตน้ำร้อนได้ และช่วยให้ความร้อนแก่บ้าน การผลิตน้ำร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ แบ่งออกเป็น 3 ชนิด ดังนี้ การผลิตน้ำร้อนชนิดไหลเวียนตามธรรมชาติ การผลิตน้ำร้อนชนิดใช้ปั๊มน้ำหมุนเวียน การผลิตน้ำร้อนชนิดผสมผสาน การอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ปัจจุบันมีการยอมรับใช้งาน 3 ลักษณะ คือ 1. การอบแห้งระบบ Passive เป็นระบบที่เครื่องอบแห้งทำงานโดยอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ และกระแสลมที่พัดผ่าน 2. การอบแห้งระบบ Active เป็นระบบอบแห้งที่มีเครื่องช่วยให้อากาศไหลเวียนในทิศทางที่ต้องการ เช่น มีพัดลมติดตั้งในระบบเพื่อบังคับให้มีการไหลของอากาศผ่านระบบ 3. การอบแห้งระบบไฮบริด เป็นระบบอบแห้งที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ และยังต้องอาศัยพลังงานในรูปแบบอื่นๆช่วยในเวลาที่มีแสงอาทิตย์ไม่สม่ำเสมอ หรือต้องการให้ผลิตผลทางการเกษตรแห้งเร็วขึ้น ภายในอาคารพลังงานแสงอาทิตย์ มีการจัดแสดงเซลล์แสงอาทิตย์ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในการติดตั้งการสร้างไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และยังแสดงอุปกรณ์ผลิตน้ำร้อน โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลให้แก่ผู้เข้าเยี่ยมชม ได้รับองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมด นอกจากนี้ ยังมีการแสดงข้อมูลโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ของกองทัพอากาศ ในเขตพื้นที่อื่นๆ เช่น ในกองบินต่างๆ ที่มีการส่งกระแสไฟฟ้า ที่ผลิตได้จากแผงโซลาร์เซลล์ส่งจ่ายเข้าสายส่งเพื่อนำไปใช้งานโดยตรง และไฟฟ้าอีกส่วนหนึ่งถูกประจุเก็บในแบตเตอรี่ไว้ใช้เป็นไฟฟ้าสำรอง สำหรับไฟฟ้าแสงสว่างภายในกองบิน ในกรณีที่ไฟฟ้าจากสายส่งเกิดขัดข้องอีกด้วย